วันนี้น้องทาโร่ฟันหักเป็นซี่แรกเลยดูจี้ดูจี้ฟันล่าง หายดูจี้ด้วยใช่ อ้างกว้างหน่อย อ้าหน่อย กว้างหน่อยอ่ะ ยิ้มยิ้ม อุ้ยฟันหล่อ
แม่ลิ้นลูกลิ้นลูก
ค่ะหักพร้อมพี่ทิมเลยพี่ทิมซี่ไหนเอ่ย อ่ะเอาลิ้นออกสิ ฟันกรามวันนี้ 18 ตุลาคม 2563 พี่ทิมฟันกรามหักนะจ๊ะ ส่วนน้องทาโร่ฟันหักเป็นซี่แรกเลยฟันล่างอ่ะ ซี่นี้ก็ยกแยกอยู่ ใช่ไหม โอเค
กับลิ้นลูก แม่ดูอะไรนะ ลิ้นลิ้นลิ้น
ครับ คุณไหนนะคืนนี้เราหลับกับเรา
ครับ
อ่ะปุ๊บปุ๊บ โอเค
เกาหลังเกาหลัง
ก็ล้างนี้ละ รักลูกทั้งสองคนนะคะลูก18 ตุลา 2560
3